พอเสร็จแล้วก็เขาก็ถามว่า แต่ขึ้นสวรรค์ชั้นไหนมีสิบห้าชั้น
อืม
เราก็บอกว่า ชั้นหนึ่งเราก็รู้แล้วเอาชั้นสอง
อืม
ไปฉันก็เลือกเลือกชั้นหกชั้นเจ็ด
อืม
อ่าก็ถามไม่เลือกอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวฉันไม่ได้กลับไปหาลูกฉัน ฉันเลือกแค่เนี้ย แล้วเขาก็พาไปเลยสวรรค์น่ะยากมากขึ้นน่ะ
อืม
อืม
ยากกว่าลงนรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าเรื่องลงนรกให้ฟัง โอ้ยลงมาจริงเรื่องนรกเนี่ย เดี๋ยวพอพอขึ้นไปมันจะขึ้นช้ามากเหมือนลิฟต์นี่แหละแต่ช้าอึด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 ขึ้นไปถึงชั้นสอง ไปถึงชั้นสองก็ เห็นกองแกบนี่เยอะแล้วคนนั่งกินกองแกบกันบานเลย ถามเขานั่งทำอะไรกันน่ะเขาบอกว่า กินแกบ
อืม
คนนี้เป็นลักข้าวเขามา อ้าวแล้วมีคนเทียม แทนไฟตั้งเยอะเลยอ่ะเขาก็ไถกันไป
ครับ
ก็บอกเนี่ยคนลักข้าว
อันนี้สวรรค์นะ
โอ้โห ชั้นสอง
สวรรค์ชั้นสองก็ยัง
สวรรค์ชั้นสอง
ฮะ
เห็นคน
ก็ดีกว่าเจ็บปวดไงแต่แต่โกงน้อยหน่อย
โกงอยู่
ลักข้าวเขามากินก็เลยต้องนั่งกินแกบ
อ๋อ อ๋อ ฮะ นั่งกิน
แล้ว
ค่ะ
แกบบนสวรรค์
ก็ไถ เออชั้นสอง
ก็เขาก็เรียกชั้นชั้นสองไง
ครับ
อืม
แล้ววิวตรงหน้าสวยมากเลยนะ มีมันเหมือนสระน้ำแล้วมีดอกบัวสวยแต่คนนั่งเป็นขยอมขยอม อ่ะเดี๋ยวไปชั้นหกโอ้โหอีกตั้งนานเนี่ยพอจะขึ้นชั้นหกได้อ่ะ พอขึ้นไปถึงนะคนนี่เยอะมาก แต่ใส่เสื้อสีเดียวกันหมดนะคุณ
สีอะไรครับ
สีเขียว เห็นได้ยินเสียง <coughs> กองระฆังอะเสียงพระบุพระสวดอะ
อืม
งึมงำหมดเลยโอ้โหเสียง เสียงอะไร พอขึ้นมาตอนนั้นก็มี ผู้หญิงสองคนอีกแล้ว นำเรามา
สองคนเดิม
คนละคน เขาก็มาส่งอีกแต่เขาไม่ได้เดินเข้าไปนะแต่เราไป ที่มันคนละมันมันมันเหมือนว่าเราตีกอล์ฟอะ ไอ้ตรง
อืม
เป็นสนามโล่งๆอ่าฮะเป็นสนามหญ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ที่จะตีลงหลุมอะฮะตรงที่จะตีลงหลุมน่ะมันมันเรียบมาก
อ่าฮะ
แล้วก็มีต้นไม้เป็นหย่อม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 
ครับ
แล้วก็ มีลูกทิพย์อะ ลูกก็เราเหมือน ต้นที่เราคริสต์มาสอะเนาะ
อือฮึ
แวบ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 แล้วลูกก็ขาวขาวมันก็แวบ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 ลูกก็ถามกินไหม เราก็บอกโอ้ยอย่ามาหลอกให้กินเลยเดี๋ยวฉันไม่เจอลูก ก็ไม่กิน มีผู้หญิงอะนั่งสวยๆตัวเล็กเด็กเล็กเด็กน้อยใส่เสื้อสีเขียว จูงกระเบนหมดเลยนะทำผม อย่างเดียวกันหมดเลย แล้วตอนนี้ก็ ก็นั่งสวดภาวนาภาษาเขาเนาะ เยอะมาก เราก็ถามทำอะไรกันเขาบอกจำศีล ว่าสักวันแม่หนูก็ แม่นางก็ต้องมาอยู่ตรงเนี้ย สักพักหนึ่ง เขาเขาก็บอกไปชั้นเจ็ดกันได้แล้ว เราก็ไปชั้นเจ็ด พอขึ้นถึงชั้นเจ็ดเราก็ ลงเรือแล้วตอนนี้ พอลงเรือ เรือสำเภานี่แหละเธอ แล้วก็ มีผู้ชายคนสูง ไม่น่าเป็นผู้ชายกับรู้มองไม่ออกมีแต่กระดูกอะที่โคก็แต่มีผ้าสบายเขียงอะ
อือฮึ
อืม
เขายืนอยู่บนเรือนะ แต่เรามองว่าใต้เรือนี่มีน้ำ แล้วก็ มีอะไรเพชรนินจินดามเยอะมากอะ
อยู่ในน้ำอะไรเงี้ยเหรอครับ
ค่ะอยู่ในน้ำแล้วเรือไม่ต้องพายแล้วแต่นี่มันลอยไปเอง ลอยไปเองก็ถามอยากได้ไหมคนที่เป็นกระดูกอะ แล้วก็ไปขึ้นบกพอไปขึ้นบกก็มีลูกทิพย์อย่างเดิมละอีก
ให้กินอีก
ให้กินอีก เราก็ไม่กินตอนเนี้ยเพชรพลอยนินจินดาเราเหยียบนะคะให้เราลงเรือเราก็เหยียบเหยียบเหยียบ
อืม
ถ้าคนอยากได้มันคงจะเอาไปหมดแล้วเนาะเราไม่เอากลัวคิดไปได้กลับบ้าน แล้ว
จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรแล้วไม่กินอะไรทั้งสิ้นเลยกลับบ้าน
จะกลับบ้าน อืม แนะแล้วก็ มันเหมือนทางการ์ตูนน่ะ
อ่าฮะ
เลี้ยวไปเลี้ยวมาโค้งไปโค้งมาแต่พื้นๆมันมีนี่หมดเลย มันมี อ่าเพชรนินจินดา
อืมระหว่างทาง
อ่าลื่นๆอ่ะเหยียบแล้วลื่นๆอ่ะเขาว่าหยิบสักลูกไหมเราก็ไม่หยิบ
ครับ อืม
โอ้โหชวนอยู่นั่นแหละแล้วตอนนี้ก็เสียงกองเสียงระฆังนี่อีกดังมากอ่ะ
ครับ ทำไมไม่หยิบทำไมไม่หยิบกลัวไม่ได้กลับบ้าน
ก็กลัวไม่ได้กลับบ้าน
อืม
<laughs> แล้วตอนนี้ก็ไปเห็นวิมานอ่ะ
ครับ
เหมือนน้ำน้ำน้ำแข็งอ่ะมันอยู่บนยอดนู้นอ่ะ
อืมอืม
เขานั่งคุยกันอ่ะเสียงระฆังกองก็ ดังพอแหงนดูทำอะไรกันเขาก็บอกว่า คนนั้นเขาเดินมานะคนขายตีนยาวๆอ่ะ
อืม
ครับ
เขาเดินมาน่ะ
<clears throat>
ดูซิว่ามีใครอยู่บนนู้นมั่ง
อืม
เราก็เห็นไงอืม
อืม
เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาติดรูปไว้ข้างโบสถ์ที่วัดเรานะ เขานั่งอยู่บนนู้นแหละ
ที่ตอนมีชีวิตนะนะ
เออนั่นแหละแต่ว่า
ตอนเราตอนเราเราเห็นนะอ่าเราเห็นรูปเนี้ยติดอยู่ที่ข้างโบสถ์
เรามีชีวิตอยู่เออ จ้ะแต่เขาอยู่ข้างบนน่ะ
อืม อ่าแต่ขึ้นไปอยู่ข้าง
ครับ
เขานั่งอยู่ข้างบนแต่ทุกคน
บนวิมานแล้ว
อืม
นั่งอยู่ข้างบนเป็นแถวมีความสุขนะ พระก็สวดเขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมสวรรค์ชั้นเจ็ด เขาว่าเนี่ยสวรรค์ชั้นเจ็ด
อ่า
อ้าว พอดูจนเสร็จอะไรเสร็จแล้วบนนู้นกลิ่นจะหอมนะหอมมาก หอมเหมือน ข้าวที่สุกอะแต่ก็ ปนกับไอ้นี่ปนกับดอกไม้หอมๆอะ
อืม
หอมมากที่นั่นหอ
อืม ครับ
เนี่ยตอนเนี้ยก็ได้กลิ่นอยู่
มมาก
ได้กินข้าว
ค่ะ
ไม่ได้กลิ่นหอมๆตลอดเลย
อ๋อเหรอฮะ
คุณป้าใส่มาใช่เปล่าครับน้ำอบอ่ะ
อ่า ก็ไม่น่าเพิ่งชอบ ชอบกินนี่เขาไม่น่ะ
ฮะ
<laughs>
ฮะอะไรนะฮะ
<laughs> แม่นาคชอบกินนี่ไปไหนก็ไปกัน
เนี่ยได้ได้กลิ่นมาหอมๆเนี่ยโชยมาสองรอบแล้ว
ไปไป
นั่งอยู่เนี่ยกลิ่น
อ๋อ
ไปไหนก็ไปกันกินนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะลอยมาหอมหอม หอม หอมเหมือนน้ำอบแต่ไม่ใช่น้ำอบ
แช่น้ำอบอะ
มันเหมือนเป็นดอกไม้อะกลิ่นดอกไม้อ่อนๆแล้วก็โชยเข้ามาจมูกใหญ่สองรอบแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้ว
ท่านมาไง
เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้ว
มา
อาจจะมาจากแถวนี้ก็ได้นะหรือว่าใคร
มาก็ท่านอยู่ใกล้ๆแม่นาคเขาก็ไปยืนเฉยๆอะแต่ไม่เขาล่ะ
ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่น
เออ
เขาก็ไปยืนเฉยๆอะ
กลิ่นเย็นๆใช่
เออกลิ่นเย็นๆแล้วก็หอมๆอ่ะ
เออ
มาดมมาดมเร็ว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 ใครไม่ได้ใครอยากได้กลิ่นมา ตรงเนี้ยนี่เนี่ย
ก็แม่นาคชอบ
นี่นี่ลองลองดมดมตรงนี้นี่
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปเจอเขาหรอก
เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมหอมป้าไง
เนี่ยมาอีกแล้วนะกลิ่นแรงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเตะจมูกผมเลย
จริงๆจะบอกว่านั่งตรงนู้นกลิ่นจะจะกระจายกว่าเย็นกว่าด้วย
แต่นี่เขานี่พุ่งเข้ามาหาใหญ่ตลอดเวลาเนี่ยหันมาเนี่ย
ได้กลิ่นจริง
หอมเย็นๆนะหอมเย็นๆ
จริงจริงพี่เปิ้ลมาดมดิ นี่เนี่ย
กินแม่นาค
แรงด้วย
ค่ะ
เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องกลิ่นนี้ว่ากลิ่นอะไรแต่ผมก็ได้กลิ่นพี่ใหญ่ได้กลิ่น
ผมมาได้กลิ่นตั้งแต่ตอนที่คุณป้ามานั่งแล้ว
อ่าตอน
มาลอย
กินแม่
เมื่อกี้เดินไป
เย็นๆหอมๆคุณผู้ชม
นาค มันได้อะมันได้อะ
ครับ
นึกถึงกลิ่น น้ำอบก็ไม่ใช่
กลิ่นมันเย็นกว่า
นึกกินกลิ่นกลิ่นเขาเรียกว่าเครื่องหอมก็ไม่ใช่ มันลักษณะที่ที่ผม เนี่ยอย่างเนี้ยตอนนี้ได้กลิ่นนะเอาง่ายๆนะเหมือนเราสูดอากาศเย็นๆแล้วมีกลิ่นหอมละมุนเบาๆคุณป้าบอกว่าอันนี้คือกลิ่นของย่านาค
ค่ะ
ย่านาค
ย่านาคมาด้วย
ย่านาคคือ
อ่ามาด้วยแม่
ที่เรา
แม่
นาค
รู้จักกันคือแม่นาค
แม่นาคพระโขน
พระโขนง
ง
อ่ะกลับไปเรื่องนั้นก่อน
โอเค
เนาะพี่ใหญ่เนาะ
ใช่มันเรื่องมากเนี่ย
อ่ะ อ่ะเรื่องมากโดนหมดแล้ว
เรื่องเยอะด้วย
เออ
อ่ะกลับไปสวรรค์ตอนนี้อยู่สวรรค์ชั้นเจ็ด
เดี๋ยว ค่ะ
ครับ
อืม เอออยู่สวรรค์ชั้นเจ็ดก็ก็ มันสูงอ่ะขึ้นไปสูงแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วก็เห็นบ้านของเราไง
ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงสองคนนั่นอีก
สองคนคนเดิม
ไม่
ไม่
มาใหม่อีก
อ่ะ ฮะเป็นชั้นๆอ่า
ครับ
รีเซพชันเหรอ
บ้านเราสีแดง สีแดงมีตุ่มน้ำใหญ่ๆแต่ไม่ได้อยู่บนฟ้าเขาหรอกนะเขาอยู่บนฟ้ากันแต่เราก็ยังได้อยู่สวรรค์ชั้นเจ็ดไง แล้วก็บ้านก็สีแดงมันเอี่ยมใช่เราก็ถามสองคนมาอยู่ทำไมเขาว่าฉันเคยไปลักเสื้อผ้าของแม่นางมาเฝ้าอย่างนี้ทุกวันเลย
อืม
คอยแม่นางเดี๋ยวเขาจะกลับแล้ว มีคนคนหนึ่งเสียงดังมาว่า เดี๋ยวอยู่ไม่ได้นานละเดี๋ยวก็หมดเวลาเขาว่างั้นโอ้โหรีบเลยคุณนะ อันนี้ก็ ต้องลงละชั้นเจ็ดเนี่ยเราสัญญาว่าชั้นหกชั้นสองชั้นชั้นหกชั้นเจ็ดต้องลงละ อีตอนลงช่างลงง่ายจังเลยนะ
ปื๊ดเลย
มาลงก้าวชัดถึงบ้านเลยอะ
อืม
อืม
ถึงไอ้นี่เลยข้างล่าง
ครับ
เขาบอกว่ามาถึงลงมามาเจอองค์เทวาเขาบอกเขาว่าชื่อองค์เทวา ใหญ่มากเท่ากับตาสองข้างเนี่ยมองสองข้างเนี่ยมองตรงๆว่าเนี่ยโอ้โหใหญ่มากอะเขาสองอัน
อืม
เขาสูงแล้วก็ มีสร้อยสังวาลตัวใหญ่ใหญ่มากนั่งอยู่บนหินไง
อืม
เขาก็ถามว่า แม่นาง มาแล้วเจ้าได้กลับเนี่ยถ้าเจ้าบอกมนุษย์ว่ากลับไปจะไปทำยังไงถึงจะให้คน มีบุญ ก็เห็นนรกไม่ใช่แล้วหรือที่ได้มาที่มาเห็น เขาว่าจะทำบุญทำไงดีอ่ะถึงถึงคนจะต้องมาทำบุญเหมือนเราไปพูดว่าไง
ครับ
เราก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปบอกคน ว่าบอกก็หาว่าเจ้าบ้าน่ะสิมาที่นี่ แล้วนี่ ท่านก็บอกว่าเออกลับไปไปดำไปทำบุญไปนำนำบุญ
อืมเป็นผู้นำบุญทำบุญกันไป
คน อ่านั่นแหละท่านว่างั้น ถ้าท่านบอกว่าเดี๋ยวจะให้ตาทิพย์ไปแล้วท่านก็บอกว่า เออแม่นางไปยืนตรงนู้นนะ แล้วลงไปอีกขั้นหนึ่ง อืม ลงไปอีกขั้นก็เห็นคนเขายืนแปดทิศก็ใส่เสื้อผ้าแบบนั้นละ ยืนอยู่ เขาก็บอกมายืนตรงกลางแม่นางแล้วก็ให้วิชาดูหมอ ไม่รู้ก็พูดภาษาอะไรกันอ่ะ เขาบอกหนึ่งเนี่ยภาษาไทยรู้ด้วย หนึ่ง สองแต่ในอกเราอ่ะเหมือนเรามีเทปอยู่ม้วนหนึ่งไง
บันทึกไว้
ค่ะ เขาพูดถึงแปดคนแปดทิศไง
อืม
พอพูดเสร็จ เราก็มีความรู้สึกอะไรไม่รู้มันอยู่ข้างไหนอ่ะในในในตัวเราเนี่ยก็ให้ตาทิพย์มาแล้ว
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าว่าก็ให้อะไรมาใช่ไหม แล้วเขาบอกไปบอกคนให้ทำบุญเยอะๆตามนั้นก็จะบอกหมดให้เราทำบุญเยอะๆแล้วก็ ก้าวลงมาก็ สี่คนมารับอีกแล้วคนที่มาส่งอ่ะ
สี่คนที่มาที่พาเราไปตอนแรก
อ่าฮะ
จ้า
มารับ
เออมารับ มารับก็มาส่งที่หน้าบ้าน
ครับ
เราก็ยังนอนอยู่
อืม
เราก็ยังนอนอยู่ว่าทางพวกพี่น้องมาเฝ้าก็ตั้งหลายคนอ่ะ พอมาส่งเสร็จเราก็ ลุกขึ้นมา
อือฮึคือหลังจากที่เราฟื้นขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ฟื้นขึ้นมาปุ๊บฟื้นที่บ้านหรือว่าฟื้นที่ไหนฮะ
ฟื้นที่บ้าน
แล้วมีคนรอบตัวเราไหมตอนที่เรา
อืม
มี
ฟื้น เขาทำอะไรกันอยู่ตอนนั้นนะฮะตอนที่เรา
เขาก็นอนเฝ้าเรา
เราเพราะเราเรายังไม่เรายังไม่เสียเหรอ
เราเรา
ไม่เสียค่ะตอนนั้นไม่เสียหรอกมันมี
ยังหายใจอยู่
มันมีอีกคนนึงเหมือนใครมา เฝ้าตัวเราอยู่
อ่า
เออ
ค่ะ
อ๋อมีคนมาแฝงร่างเราอะไรเงี้ยแทนเหรอ
มีคนมา
ค่ะนั่นแหละ
อ๋อ
ตัวอุ่นอะไรอย่างเงี้ยไหม
นั่นแหละ ค่ะดีอย่างเงี้ยแต่
ไม่ได้แบบเหมือนตายแล้ว
ค่ะแต่ไม่กินเม็ด
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยไปนรกไปสวรรค์มาเนี่ย
ค่ะ
ในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะมันใช้เวลาไปกี่นาที
ไปมาหกวันนะคุณนาทีกันนิดนิด
ที่เราหลับไปเนี่ยนะ
หก
ค่ะ
หลับไปหกวัน
หกวันนั่นแหละรู้เรื่องอะ
หกหกวันของสวรรค์
ของโลก
ของ
นรกหรือว่าบนบนบ้านเรา
บ้านเราหกวันบ้านเราแต่ที่นู่นนาทีกันนิดนิด
โอ
คือเท่ากับว่า
้
<coughs> ป้าสมปองเนี่ย นอนอยู่ไม่ขยับเขยื้อน
ขยับ อยู่ในบ้านนะได้ไม่ออกจากบ้าน
แต่ไม่ฟื้น
แต่ไม่ฟื้น
ก็ฟื้นกับพูดกับคนแต่ไม่ใช่ภาษาคนนี่หรอก
อ้าว
อ๋
ก็เหมือนคนนั่นคนนี้
ก็เหมือนมีคนมา
อเหมือนคนปกติ
มีใครมาแฝงร่าง
เหมือนมาอยู่กับเราหก
จ้า จ้านั่นแหละ
อ๋อหกวัน
วัน
หกวัน
อืมแล้วพอเราฟื้นขึ้นมาแล้วเป็นยังไงครับหลังจากนั้นที่บอกว่าเห็นไปหมดทุกอย่างเห็นผีเห็นเปรตเห็นอะไรนู่นนี่นั่น
เพอ เห็นหมดเลย
แล้วเราพูดให้ลูกๆหลานๆฟังมะเพื่อนญาติพี่น้อง
พูดก็ร้องกรีดกราดกรีดกราดเหมือนคนบ้านี่แหละคุณไปเจอมาโอ้โหหมาดหมาดบานเลยอ่ะ
อืม
ญาติพี่น้องว่าไงที่มาเฝ้า
บ้าแล้วสิ
อืม
ค่ะ
บ้าแล้ว
อาการ
บ้าแล้ว
แล้วหลังจากนั้นคือยังไงต่อครับเราก็เริ่มทักคนนู้นคนนี้เริ่มดูดวงให้กับคนหรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือจากเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก็ใครพูดอะไรคนนั่นคนนี้ไปเห็นญาติคนนั่นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
อืม
อ่าพูดไปเรื่อยแหละ
อืม
เราพูดไปเองเรื่อยเลย
แล้ว ค่ะ
สมมุติเดินมาเจอคนนี้
ค่ะ
เฮ้ย พ่อเองเนี่ยบอกว่าให้ซื้อของมาฝากหน่อยนะอะไรอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ เป็นอยู่นานแล้วก็เป็นอยู่
อืม
แล้วก็ก็ดีเจือนจางเจือนจางเรื่อยไปได้ประมาณสัก เดือนสองเดือนนั่นแหละ พอเวลาได้สักสามสี่เดือนเนี่ยมันก็ดีขึ้น
อืม
ค่ะก็ดีขึ้นทำกินได้แล้ว
แล้วโรคภัยไข้เจ็บที่ติดตัวเราที่ทำให้เราน็อกไปเนี่ยอยู่กับเราอีกไหมหลังจากนั้น
ไม่อยู่หายปุ๊บเลย
โอ้หายจากอาการ